สวัสดีค่ะ วันนี้ครูติ๊กจะพามาทำขนมจีบนะคะ ขนมจีบนี้เป็นสูตรพิเศษ ไม่รู้อ่ะครูติ๊กเรียกว่าสูตรพิเศษนะคะ คือเดี๋ยวจะบอกว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูกันว่ามีครูติ๊กทำปั่นไว้แล้วนะคะ มีหมูบดนะคะ ปั่นไว้แล้ว เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะใส่กุ้งนะคะ มีกุ้งด้วย อาจจะให้ดู กุ้งนะคะ เห็นกุ้งไหม โอเค มีกุ้งด้วย เดี๋ยวเราใส่กุ้งลงไปกันนะคะ โอเค จะปั่น ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ได้อีก เราก็จะใส่กุ้งลงไปแล้วเราก็จะปั่นนะคะ ปั่นรวมกันไปเลย มันจะแต่กุ้งเราก็ไม่ต้องปั่นหยาบไม่ต้องปั่นให้มันละเอียดมากให้มันหยาบๆนิดนึงนะคะ โอเค โอเค เราพักไว้นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณติ๊กจะพามาดูว่าเครื่องปรุงมีอะไร เครื่องที่เราจะใส่ในขนมจีบมีอะไรบ้างนะคะ อันแรก หน่อไม้ เห็นไหมคะ สีมันขาวเนาะ อันนี้คือหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ เห็นไหม โอเค เอาทางนี้ดีกว่า โอเค เอาทางนี้ โอ๊ย ไหนดี โอ๊ย โอเค นี่คือหน่อไม้ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะคะ โอเค เอางี้ดีกว่า โอเค อันนี้คือหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ อันนี้คือแห้วนะคะ เราก็จะสับๆให้ แล้วอันนี้ก็คือหอมหัวใหญ่ อันนี้ก็คือผักชี ทุกอย่างเลยนะคะ เราจะสับสับสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่เราจะสับหยาบ เราไม่ให้ละเอียดมากนะคะ เพราะว่าเวลาเรากิน เวลาเราใส่เข้าไปในดัมปิ้ง เวลาเราห่อ มันก็จะกัดโดน แล้วมันก็จะมีกรุบกรุบไอ้กรอบๆนิดๆ มันจะอร่อยนะคะ และจริงๆแล้วที่จริงมีอีกอย่างหนึ่งคือหอมเห็ดหอม พอดีคุณติ๊กไม่ชอบเห็ดหอม มันไม่ชอบกลิ่นมันนะคะ ก็เลยไม่ใส่ดีกว่า เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ปั่นอันนี้ต่อไป แล้วเราก็ ใส่กุ้งให้หมดเลยนะคะ กุ้งไปเยอะเลย เสร็จแล้วเราก็ เอาทุกอย่างรวมกันนะคะ รวมกันเลยทุกอย่างรวมกัน แล้วเราก็ เอาไปปรุงรสนะคะ ก็ใส่ซีอิ๊วขาวใส่ อะไรอะตามชอบของเราอะนะคะ แล้วก็ชิมก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเราทำผสมกันทุกอย่างรวมกันเสร็จแล้วเราก็
ชิมก่อนนะคะโอเควันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาห่อกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณติ๊กจะมาสอนวิธีห่อว่าจะห่อยังไงให้มันสวยงามนะคะ
วัน
นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย